สนับสนุนโดย จี เอส ดี เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลี สูตรเพิ่มทอรีน ขวดใหญ่คุ้มค่า เค เอ ยู วี Soft Lotion กันแดดต้อง เค เอ บางเบาเอาอยู่ โอกาสออกกำลังกายมีได้ตลอดเวลา ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นไปต่อทุกกิจกรรม ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ สามสิบ ปีลามีน่าอยู่คู่คนทุกเจนด้วยความจริง
แลนดี้โฮมสร้างบ้านสร้างดีต้องแลนดี้โฮม
แลนดี้โฮม
เดี๋ยวรีบแก้ให้เลยนะคะ
แม่เสื้อเลอะหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
อืม
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ตัวมัมจัดให้
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
แลนดี้โฮมสร้างบ้านสร้างดีต้องแลนดี้โฮม
แลนดี้โฮม
Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอกพิโอนี่หอม น่ากอด น่าทะนุถนอมเหมือนแป้งเด็ก ลองเลย
ปตทสผมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
เป็นพลังของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
พลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
มุ่งฟ้าท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตทสผ
เบื่อ ปัญหาผิวลายจุด ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสปอตเลสด้วยกลูต้าโกลไฮยาลูรอน และแอสตาแซนทิน เจ็ดสิบ เท่า เนื้อเซรั่มซึมลึกช่วยลดเลือนจุดด่างดำ สาม เท่า เผยผิวดูกระจ่างใส ต้องวาสลีนกลูต้าไฮยา
มั่นใจทุกแมตช์ไม่กลัวเรื่องรังแค เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับผู้ชาย ด้วยพลังขจัดรังแคขั้นสุด สดชื่นช่วยสยบรังแค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ Clear Men Ultra Series
บ๊ายบายโกเบต
สามสอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีก และยิ้มไปกับขนมปังโกเบรด
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เอา